แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศแค่แดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลงมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกลบางสมัยศัตรู จู่โจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไหล เข้าเลือดไม้มงพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา อันดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไข น้ำรินไหลคือว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจรักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรื่องงามสถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระณแดนสยามที่พ่อแม่สู้ยอมมัวด้วยพยายาม ปราบเสียงน้ำให้ พินาศชาติมาแม้ถึงภัยให้ด้อย จอยย่อยยับ อย่างก็กลับคงคืนได้ชื่อนา ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากข้าสนหมดคนดี เราเราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มีให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชี ให้ลือลั่น ว่าเรามันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามไม่วายผู้มุ่งหมายเชื่อชัยชโย
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาฟังคำทำนายของคนที่เกิดในราศีมังกร จากไพ่ทาโร่ค่ะ เป็นคำทำนายของวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ก่อนอื่นคนที่เกิดในราศีมังกร อธิษฐานขอให้ได้ไพ่ที่ดีๆนะคะ มาดูไพ่ใบแรกของคนที่เกิดในราศีมังกรกันเลยค่ะ ไพ่ใบแรกคุณได้ไพ่ The Emperor ค่ะ ไพ่ใบนี้บอกถึงสถานการณ์ในตอนนี้ของคุณนะคะว่าคุณมีอำนาจชอบสั่งไม่ยอมใคร หรือคุณอาจจะต้องยอมทำตามผู้ใหญ่ถูกบังคับจากคนมีอำนาจมากกว่า ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงว่ามีความมั่นคงได้อีกด้วยค่ะ ไพ่ใบที่สองคุณได้ไพ่หกไม้เท้าค่ะ ไพ่ใบนี้บอกถึงเหตุการณ์ในปัจจุบันนี้ของคุณนะคะว่าคุณมีชัยชนะ มีความสำเร็จ มีการเฉลิมฉลองความสำเร็จค่ะ ไพ่ใบที่สามคุณได้ไพ่สี่ไม้เท้าค่ะ ไพ่ใบนี้บอกถึงเป้าหมายของคุณนะคะว่าคุณอยากจะมีการเฉลิมฉลอง มีความสุขสมหวัง หรืออาจจะหมายถึงว่าคุณอยากที่จะมีการแต่งงานได้ด้วยค่ะ ไพ่ใบที่สี่คุณได้ไพ่สามเหรียญค่ะ ไพ่ใบนี้บอกถึงพื้นฐานในเดือนนี้ของคุณนะคะว่าคุณมีความสามารถ คุณมีการแสดงออกถึงความสามารถของคุณให้คนอื่นเห็นเพื่อมุ่งมั่นสร้างฐานะค่ะ ไพ่ใบที่ห้าคุณได้ไพ่ Knight of Wands ค่ะ ไพ่ใบนี้บอกถึงเหตุการณ์ในอดีตที่เพิ่งผ่านมานะคะว่าคุณมีความมั่นใจในตัวเอง คุณชอบเสี่ยง คุณชอบลงมือทำสิ่งต่างๆด้วยความรวดเร็วว่องไวค่ะ ไพ่ใบที่หกคุณได้ไพ่ห้าเหรียญค่ะ ไพ่ใบนี้บอกถึงว่าคุณอาจจะได้พบกับเหตุการณ์ที่ว่ามีความลำบาก คุณอาจจะช่วยคนอื่นไม่ได้ และคนอื่นก็ไม่ได้ช่วยเหลือคุณ ไพ่ใบที่เจ็ดคุณได้ไพ่ Page of Cups ค่ะ ไพ่ใบนี้บอกถึงว่าคุณมีความสนุกสนาน เป็นคนสนุกสนานชอบเข้าสังคม ได้พบเจอคนมากหน้าหลายตาค่ะ ไพ่ใบที่แปดคุณได้ไพ่สิบถ้วยค่ะ ไพ่ใบนี้บอกถึงว่า คนรักหรือเพื่อนของคุณจะมีส่วนหรือมีอิทธิพลที่ช่วยทำให้คุณ มีความสุข มีความสบายพร้อมทุกด้าน มีความสุขมากๆค่ะ ไพ่ใบที่เก้าคุณได้ไพ่ Page of Swords ค่ะ ไพ่ใบนี้เป็นสิ่งที่เป็นความครุ่นคิดของคุณ สิ่งที่คุณอยากจะ ทำหรือนำมาใช้ก็คือว่าคุณอยากจะมีความเชื่อมั่นในตัวเอง คุณจะใช้สัญชาตญาณในการตัดสินใจ คุณจะต้องมีความอดทน แล้วคุณจะชนะอุปสรรคต่างๆไปได้ค่ะ ไพ่ใบที่สิบคุณได้ไพ่แปดเหรียญค่ะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่สรุปนะคะ บอกถึงว่าคุณจะมีความขยันทุ่มเท คุณจะขยันทำงาน สร้างเงินทอง สร้างความมั่นคงของฐานะ คุณจะต้องมีการทำงาน คุณจึงได้เงิน แล้วคุณก็จะพบกับความสุข ความสมหวัง ความที่จะ ประสบความสำเร็จค่ะ ในครั้งต่อไปจะเป็นคำทำนายของคนเกิดราศีกุมนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศเขตแดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลบมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกลบางสมัยศัตรู จู่โจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไหล เขาเลยเลือดไม้มงพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา อันดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไทย น้ำรินไหลคือ ว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจ รักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรื่องงา มสถาปนาสยามให้เถิดทานชโย และเราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระณแดนสยามที่พ่อแม่สู้ยมวยด้วยพยายาม ปราบเสียงน้ำให้ พินาศชาติมาแม้ถึงภัยให้ได้ จนย่อยยับ อย่างก็กลับคงคืนได้ชื่อนา ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากข้าสนหมดคนดี เราเราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มีให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชี ให้ลือลั่น ว่าเรามันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามนิวายผู้มุ่งหมายเชื่อชัยชโย